วิธีการใช้น้ำตาเทียมแบบกระเปาะรายวัน ขั้นแรกล้างมือให้สะอาด จากนั้นบิดเปิดฝากระเปาะน้ำตาเทียมออก ดังในคลิปวิดีโอ จัดท่าให้เหมาะสม โดยนอนหงายหรือนั่งเงยหน้าขึ้นมองเพดาน ใช้มือข้างที่ถนัดถือกระเปาะน้ำตาเทียมไว้ แล้วใช้นิ้วชี้ของมืออีกข้างดึงเปลือกตาล่างลงและเหลือบตามองบน หยอดน้ำตาเทียมลงในกระพุ้งตาหนึ่งหยด โดยระวังไม่ให้ปากกระเปาะสัมผัสบริเวณดวงตา มือ และสิ่งอื่นใด ปล่อยมือจากการดึงเปลือกตาล่างและหลับตาเบาๆ โดยไม่กระพริบตาเป็นระยะเวลา 10-30 วินาที หากมีส่วนที่ล้นออกมาให้ใช้ทิชชู่ซับเบาๆ นำฝากระเปาะที่บิดออกในขั้นแรกมาเสียบปิดบนกระเปาะให้สนิทดังในคลิปวิดีโอ คำแนะนำเพิ่มเติม ควรเก็บน้ำตาเทียมไว้ในอุณหภูมิห้อง หากมียาที่ต้องใช้หยอดตาร่วมกับน้ำตาเทียม โดยยาเป็นสารละลายใสควรหยอดก่อนใช้น้ำตาเทียมเป็นระยะเวลา 5-10 นาที ไม่ควรใช้กระเปาะน้ำตาเทียมร่วมกับผู้อื่น หลังจากเปิดใช้กระเปาะน้ำตาเทียมแล้ว ห้ามใช้นานเกินกว่า 24 ชั่วโมง หากยังใช้ไม่หมดก็ควรทิ้ง ไม่ควรนำมาใช้ต่อ ด้วยความหวังดีจากงานบริบาลเภสัชกรรมและวิชาการ ฝ่ายยาและเวชภัณฑ์ โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา